ลงไม้แหนนี่นะเมื่อวานฝนตก แหนเขียวปุ๊ด <laughs> หนาอย่างนั้นนะหนา ระดับปานกลาง <laughs> ไม่หนามาก ลองดู มีตัวกัดอยู่นะ ผมยังไม่เคยได้ตัวเลยตรงวัดหลุดตลอด สองตัว ตีไม่แม่นอีก ตียากมีช่องอยู่นิดเดียว ตีไม่ตรงอีก ข้างบนก็สายไฟ อ๋อนั่นแหละ เฮ้ย นี่แหละได้ละหมายนี้ กัดเลยนะ มาช้าๆหน่อยเคลื่อนที่หน่อย ไม่ไม่กัดละ <laughs> เฮ้ย ไม่ไม่ อ๋อ อย่านะ มามามา โอ้ <laughs> หลุดงานงอกเลย อ๋ออ๋อ เดี๋ยวนี้อีกอ่ะ เห็นตรงเป้าสักที พันโน่นพันนี่หมด เบ็ดพลิกมา ด้านนี้ก่อน ด้านนี้ง่ายกว่า อ๋อ แม่นมากเลยเกี่ยวเลย ลงปุ๊บเกี่ยวไม้ปุ๊บ ไม่ได้ตกปลาเลย ลงปุ๊บเกี่ยวปั๊บเลย ปลาน่าจะติดดีนะเนี่ย <laughs> นั่นแหละ หักกันแล้ว นั่นแหละ หักกันแล้ว นี่มัน โดนครับ ไซส์ดีครับโอ้ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้อ้วนมากเลย โอ้ สามสี่ขีดครับ สวยงามเลยครับ สี่ขีดครับ ไม้แหนครับไม้แหนบางๆไม่บางมากแบบระดับปานกลางครับ ตีไปไม้สองไม้ไม้ไม้แรกไม่ ตีไม่นั่นเท่าไหร่ครับมันไปเกี่ยว เกี่ยวกิ่งไม้ได้ก่อน สวยเลยครับสี่ขีด น่ะอ้วนมากเลย ไปครับเลยต่อครับผม สุดยอดครับ ไปเลย ปลาขึ้นน้ำไปเลย ช่อน ช่อนช่อนช่อน ขึ้นน้ำเลย ตัวไม่ใหญ่ก็ขีด ถึงแบบนี้ มาขึ้นตาม มานิน อ่ะ ติดหญ้า ปลาหนีไปแล้ว ไหนอ่ะ ไม่ถึงขีดนะบอกว่าแล้ว ขีดนะตีว่าขีดครับ แต้มที่สองไม่ถึงขีดแล้ว หมายน้ำน้ำขึ้นมาไม่ไหนขึ้นมาใหม่ เมื่อวานฝนตกครับนิดหน่อยครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ขอบบอกตาด้วยขอบตา ไปเอาเลยต่อครับผม นี่ไป สายพาด กิ่งไม้ ขีดโอ้กัดแล้ว โอ้ยหลุดครับ ตัวไม่ใหญ่ ทีแบบ ไม่ดีแล้วบางทีทีผิดจุด <laughs> ไปเข้าไปเข้าก็ด้านตะลิ่งแล้ว ที่ปลาอยู่พอดีเลย <laughs> โอ้ยเสียดายครับสักขีดได้ไม่ถึงขีดหรอก กล้องน่าจะเห็นอยู่นะหรือแต่หรือกิ่งไม้บังก็ไม่รู้ ลองใหม่ครับลองดู ผมตั้งใจเนี่ยตีริมตลิ่งฝั่งโน้นอ่ะ แต่ สะบัดเยอะไปหน่อยครับไปทางนี้ <laughs> กลายเป็นดีปลายกัดเลย หลุด อ้าวขึ้นอีกแล้ว มันน้ำขึ้นด้วย มันเปล่า อ๋อนี่แหละ แล้ว ดูครับ ไม่กี่ไม้ครับ กบขึ้นมากัดแล้วโอ้ลุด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  ลุดแล้ว ปล่อยแล้ว อุ้ยเสียดายครับใส่ตะขีดอะขีดกว่าท้องขีดอะ อืมกบ เสียดายครับเอาใหม่ครับ